บทที่ สองร้อยยี่สิบสี่ รอสักครู่ เขาเป็นเด็กเพียงคนเดียวในหมู่บ้านที่ออกจากภูเขาไปโรงเรียนและเป็นนักศึกษาเพียงคนเดียวในรัศมีหนึ่งร้อยไมล์มีคนมากมายที่ภูเขากั้นไม่ให้ไปโรงเรียนหลายคนไม่เคยไปโรงเรียนเลยแม้แต่วันเดียว แผนนี้ต้องดำเนินการโดยเร็วที่สุดเริ่มจากสิ่งเล็กๆหลินเยเว่ตัดสินใจเขาจะเริ่มดำเนินการตามแผนทันทีที่กลับจากหญิงเจียง น้องชายใจเย็นใจเย็นระวังตกนะฮิฮิเสียงคุ้นเคยดังเข้ามาในหูของหลินเยเว่เขามองไปที่เด็กหญิงใบหน้าของเธอถูกบังด้วยหมวกผมหางม้าสีดำของเธอตั้งขึ้นด้านหลังและเธอดูมีความสามารถมากเด็กหญิงยิ้มและหยิบหนังสือการ์ตูนจากเด็กชายจูบที่แก้มทำให้เด็กชายหัวเราะคิกคักก่อนที่หลินเยเว่จะจำได้ว่าเป็นเสียงคุ้นเคยของใครเขาก็สังเกตเห็นว่าชายหนุ่มหยุดกระทันหันมองไปที่จุดบริจาคตรงหน้าอย่างเงียบๆแล้วเดินเข้ามาอย่างช้าๆเด็กๆที่ไม่ได้ไปโรงเรียนต้องการความช่วยเหลือจากคุณโปรดช่วยเหลือด้วยหลังจากส่งเด็กออกไปแล้วเด็กหญิงสังเกตเห็นใครบางคนกำลังเดินเข้ามา จึงลุกขึ้นยืนทันทีพร้อมกับยิ้มให้ ชายหนุ่มไม่พูดอะไรสายตาจับจ้องไปที่กล่องบริจาคสีหน้าของเขาดูสับสนขอโทษนะคะคุณมาบริจาคเหรอคะเด็กหญิงถามชายหนุ่มดูตกใจก่อนจะพยักหน้าอย่างเฉยเมยพลางล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าแต่ทันทีที่มือของเขาสัมผัสเขาก็ชะงักไป เขาค้นหาอย่างบ้าคลั่งหลายครั้งแต่กลับพบว่ามีรูขนาดใหญ่ในกระเป๋ากระเป๋าสตางค์หายไปแล้วเด็กหญิงยังคงยิ้มให้ชายหนุ่มโดยไม่พูดอะไร ชายหนุ่มค้นหาอีกครั้งก่อนจะยอมแพ้ด้วยความหงุดหงิดถอนหายใจเงียบๆเขาล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าอีกใบหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วเปิดมันออก มีเงินเพียงสิบหยวนอยู่ในกระเป๋า ชายหนุ่มเหลือบมองหญิงสาวอย่างเคอะเขินก่อนจะยัดเงินสิบหยวนทั้งหมดลงในกล่องบริจาคเมื่อเห็นภาพเบื้องหน้าหลินเยเว่พยักหน้ารับเธอไม่ได้เป็นคนไม่ดีโดยกำเนิดต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังแน่ๆขอบคุณแทนเด็กตกโรงเรียนในภูเขาขอบคุณขอบคุณหญิงสาวกล่าวอย่างจริงใจพลางโค้งคำนับชายหนุ่มอย่างลึกซึ้งชายหนุ่มโบกมือพลางพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่าไม่เป็นไรหรอก เขากำลังจะเดินออกไปก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเดี๋ยวก่อนหลินเยเว่รีบก้าวไปข้างหน้าเมื่อได้ยินเสียงหลินเยเว่ร่างกายของหญิงสาวสั่นสะท้านจนแทบมองไม่เห็นเธอรีบเงยหน้าขึ้นตามเสียงก่อนจะก้มหน้าลงอีกครั้งเมื่อเห็นหลินเยเว่ชายหนุ่มมองหลินเยเว่ด้วยความสับสนสงสัยว่าทำไมหลินเยเว่ถึงหยุดเขาไว้หลินเยเว่มองทะลุความสับสนของชายหนุ่มเขายิ้มเล็กน้อยแล้วพูดว่าเพื่อนคนหนึ่งขอให้ผมช่วยบริจาคเงินให้ผมคิดว่าคุณน่าจะสนใจจากนั้นเขาก็ล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า เพื่อนชายหนุ่มกำลังจะพูดจบก็เห็นหลินเยเว่ดึงกระเป๋าผู้หญิงสีน้ำตาลออกจากปากเขาตัวสั่นสีหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขาหันหลังกลับเพื่อจะวิ่งหนีแต่หลินเยเว่คว้าแขนเขาไว้ได้ทันอย่าวิ่งหนีผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหลินเยเว่พูดพร้อมรอยยิ้มหลังจากพยายามอยู่หลายครั้งชายหนุ่มก็ไม่สามารถหลุดจากมือของหลินเยเว่ที่เหมือนคีมจับได้เขาทำได้เพียงมองหลินเยเว่ด้วยความกลัวและแววตาอ้อนวอนผมไม่ใช่ตำรวจอย่าโกรธผมแค่อยากรู้จักคุณหลินเยเว่ดูเหมือนจะอ่านใจชายหนุ่มได้จึงเกื้อมมือไปหยิบกระเป๋าสตางค์ช่วยผมหน่อยเปิดหน่อยสิคุณจะไม่ปล่อยให้เด็กรอนานใช่ไหม เมื่อได้ยินหลินเยเว่พูดว่าเขาไม่ใช่ตำรวจชายหนุ่มก็รู้สึกตัวขึ้นทันทีเมื่อเห็นกระเป๋าสตางค์ยื่นให้เขาก็เหลือบมองหลินเยเว่ด้วยความประหลาดใจแล้วเปิดกระเป๋าสตางค์ที่ติดแม่เหล็กไว้ข้างในปรากฏธนบัตรมูลค่าร้อยหยวนปึกหนึ่งประมาณ สามพัน หยวนน่าแปลกที่กระเป๋าสตางค์ใบนี้ซึ่งมีเงินสดมากมายกลับไม่มีบัตรเครดิตหรือเอกสารสำคัญอื่นๆเมื่อเห็นของในกระเป๋าสตางค์หลินเยเว่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกไม่มีบัตรเครดิตหรือบัตรประจำตัวประชาชนไม่นั้นเขาคงต้องส่งให้ชายหนุ่มวิธีนี้ช่วยให้เขาไม่ต้องลำบากหลินเยเว่หยิบเงินทั้งหมดออกมาใส่กล่องบริจาคทิ้งไว้แต่ของของตัวเอง เมื่อเห็นการกระทำของหลินเยเว่สีหน้าประหลาดใจของชายหนุ่มก็ลึกซึ้งขึ้นหมายความว่ายังไงเขาไม่เข้าใจ อย่างไรก็ตามการกระทำของหลินเยเว่ช่วยบรรเทาความกังวลของเขาลงเล็กน้อย ตอนนี้คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่ใช่ตำรวจ ถ้าฉันเป็นตำรวจเรื่องนี้สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ หลินเยเว่โบกกระเป๋าสตางค์ในมือ คุณเป็นใคร ทำไมคุณถึงมาห้ามผม ชายหนุ่มถาม แค่อยากทำความรู้จักคุณ หลินเยเว่ยิ้มและโยนกระเป๋าสตางค์ไปทางถังขยะที่อยู่ไกลๆภายใต้สายตาของคนทั้งสามกระเป๋าสตางค์โค้งเป็นรูปโค้งอย่างสมบูรณ์แบบในอากาศและตกลงบนปากถังขยะได้อย่างสมบูรณ์แบบ ยิงได้แม่นยำ ยกเว้นหลินเยเว่ชายหนุ่มและหญิงสาวต่างก็มีสีหน้าไม่เชื่อ มันเข้ามาจากที่ไกลขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะบังเอิญหรือ ไม่งั้นมันก็เหลือเชื่อเกินไปแล้วถ้าเขาเล่นบาสเกตบอลเขาจะยิงได้แน่นอนไม่ใช่เหรอ ทั้งสองรีบมองไปที่หลินเยเว่พลางค้นหาคำตอบจากใบหน้าของเขาสิ่งที่เห็นมีเพียงความเฉยเมยราวกับว่าเขาไม่ได้สะทกสะท้านกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเลย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทั้งคู่ตกตะลึงกับคำตอบนี้ เป็นไปได้อย่างไรกันสำหรับคนอื่นอาจเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับหลินเยเว่มันเป็นไปได้เขาสามารถทำอะไรบางอย่างได้อย่างแม่นยำอย่างการผ่าทูบนับประสาอะไรกับเรื่องง่ายๆอย่างการทิ้งขยะเขาคำนวณแรงและระยะทางในใจจากนั้นก็โยนมันลงไปอย่างไม่ใส่ใจมันเป็นเรื่องง่ายสำหรับหลินเยเว่ถ้าหลินเยเว่เล่นบาสเกตบอลเขาอาจจะเป็นนักชูตที่สมบูรณ์แบบและมีความแม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยฉันอีกหน่อยเปิดมันหน่อย หลินเยเว่หยิบกระเป๋าสตางค์จากกระเป๋าอีกใบแล้วยื่นให้ชายหนุ่มอีกครั้งคำพูดของหลินเยเว่ทำให้ชายหนุ่มหายจากอาการตกใจครั้งนี้เขายิ่งสับสนเข้าไปอีกทำไมต้องหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาด้วยแต่เขาก็ยังคงเปิดกระเป๋าสตางค์ตามที่หลินเยเว่สั่ง เขารู้สึกว่าหลินเยเว่ไม่ใช่คนเลวหรือถ้าจะเลวจริงๆเขาก็เป็นคนเลวที่ยากจะเข้าใจ ภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของชายหนุ่มหลินเยเว่หยิบเงินสดทั้งหมดออกจากกระเป๋าสตางค์และใส่ลงในกล่องบริจาคชายหนุ่มพูดไม่ออกไม่สามารถอธิบายความรู้สึกที่มีต่อหลินเยเว่ได้เขาไม่เข้าใจชายคนนี้แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนดีอย่างแท้จริงใจกว้างและใจดีพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เขาต้องการอะไรจากหลินเยเว่ หลินเยเว่หยิบกระเป๋าสตางค์คืนเตรียมที่จะดึงชายหนุ่มออกจากสถานที่อันวุ่นวายนี้การทะเลาะวิวาทของชายสองคนนี้ทำให้เกิดความสงสัยและการบริจาคเงินจำนวนมากของเขายิ่งทำให้ความสับสนทวีคูณขึ้นทุกคนรอบตัวพวกเขาต่างมองพวกเขาแม้แต่นักเรียนที่กำลังขอบริจาคอย่างจริงจังก็หยุดตะโกนและจ้องมองพวกเขาอย่างว่างเปล่า รวยคนดี นี่คือการประเมินของพวกเขาที่มีต่อหลินเยเว่ แม้ว่าการทะเลาะวิวาทกับชายอื่นจะค่อนข้างไม่เหมาะสมแต่การบริจาคเงินของเขากลับทำให้เขาได้รับความเคารพจากคนจำนวนมากหลายคนที่เคยเยาะเย้ยการบริจาคเงินก็ก้มหน้าลงด้วยความอับอายกับการกระทำของหลินเยเว่คนเรานี่หาที่เปรียบไม่ได้จริงๆขณะที่หลินเยเว่กำลังจะจากไปเสียงที่คุ้นเคยอย่างประหลาดก็ทำให้เขาหยุดชะงักพี่หลินเยเว่รวยมากฮ่าฮ่าพี่หลินเยเว่เป็นคนดีมากเทพเจ้าจะอวยพรพี่หลินเยเว่แน่นอน บทที่สองร้อยยี่สิบห้าเพื่อน เสียงของเหอหลานเยเว่ในที่สุดหลินเยเว่ก็จำเสียงนั้นได้เขาไม่เคยสนใจหญิงสาวตรงหน้ามาก่อนและตอนนี้กลับกลายเป็นเหอหลานเยเว่ปีศาจน้อยนั่น เยเว่เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลินเยเว่มองเหอหลานเยเว่ที่กำลังกระพริบตาให้เขาอย่างงุนงง สองเดือนผ่านไปเหอหลานเยเว่ดูอ่อนเยาว์และเปล่งประกายยิ่งขึ้น พี่หลินเยเว่ดูเหมือนจะไม่ชอบเห็นเยเว่เขาไม่แปลกใจเลยที่เห็นเยเว่เย่อยู่ที่นี่ ใบหน้าของเหอหลานเยเว่เปลี่ยนจากสดใสเป็นมืดมนอย่างรวดเร็วน่าประหลาดใจ เป็นไปได้อย่างไร ข้าจะไม่ชอบเห็นเยเว่ได้อย่างไร ข้าประหลาดใจแต่ก็ไม่ได้แสดงออกมาเยเว่เย่อย่าเสียใจไปเลยหลินเยเว่รีบอธิบายเขาทำอะไรไม่ได้เลยกับปีศาจน้อยตัวนี้ฮิฮิฉันรู้ว่าพี่หลินเยเว่อยากเจอเยเว่จริงๆเยเว่กำลังพักร้อนเธอกับเพื่อนร่วมชั้นจึงเริ่มกิจกรรมนี้เพื่อระดมทุนและช่วยเหลือเด็กๆที่ไม่มีเงินไปโรงเรียนพี่หลินเยเว่รวยและเป็นคนดีมากเยเว่เยี่ยมยอดและใจดีมาก ชายหนุ่มดูราวกับคนแปลกหน้าในตอนนี้ไม่สามารถเข้าร่วมการสนทนาได้เขาอยากจะรีบออกไปแต่มือของหลินเยเว่ยังคงจับเขาไว้แน่นๆกำลังพอดีถ้าเขาพยายามดึงออกหลินเยเว่ก็จะออกแรงเท่ากันทำให้เขาไม่สามารถหลุดออกไปได้เขาหมดหนทางทำได้เพียงฟังเสียงพูดคุยของทั้งสอง พี่หลินเยเว่รู้จักเขาเหรอในที่สุดเฮ่อหลานเยเว่ก็หันเหความสนใจไปที่ชายหนุ่ม ใช่เพื่อนหลินเยเว่พูดพร้อมรอยยิ้ม เขาไม่รู้ถึงความสำคัญของคำว่าเพื่อนง่ายๆเหล่านั้นในใจของชายหนุ่มนับตั้งแต่เขาออกจากโรงเรียนมาหนึ่งเดือนเขาก็ถูกมองต่ำจากคนมากมายหลายคนไม่แม้แต่จะมองเขาอีกครั้งนับประสาอะไรกับการมองว่าเขาเป็นเพื่อนโชคดีที่เขามีพี่ชายพี่ชายที่เมาตลอดเวลาแต่เขาไม่คาดคิดว่าหลินเยเว่ที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าดีๆเช่นนี้จะปฏิบัติกับเขาเหมือนเพื่อนแม้แต่คำพูดธรรมดาธรรมดาก็ยังมีน้ำหนักอยู่ในใจเขา เพื่อนไม่ใช่ทุกคนที่จะดูถูกฉันขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่คิดดีกับฉันขอบคุณที่คิดดีกับฉันนักล้วงกระเป๋าอย่างฉันดวงตาของชายหนุ่มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญูขณะมองหลินเยเว่เพื่อนเฮสวัสดีพี่ชายเหอหลานเยเว่ทักทายเขาอย่างอ่อนหวานชายหนุ่มไม่คาดคิดว่าสาวน้อยน่ารักจะทักทายเขาอย่างสุภาพเช่นนี้เขาหยุดไปครู่หนึ่งแล้วรีบพูดว่าคุณสวัสดีครับดูเหมือนเขาจะรู้สึกประหม่าเล็กน้อยพี่หลินเยเว่พี่เหยาเหยากับพี่ชิงเหมิงอยู่ไหนกันพวกเธอยังไม่ออกมาอีกเหรอเหอหลานเยว่ามพลางมองไปรอบๆราวกับพยายามหาพวกเขา พวกเขาออกมาแล้ว พวกเธออยู่ในห้างนี้ด้วย ติงเหรอ ฉันจะไปหาพวกเขาให้ได้ นายจะไม่ขอรับบริจาคต่ออีกเหรอ แบบนี้ก็ดีสิหลินเย่กังวลว่าเหอหลานเยเว่กำลังทำให้ชินเหยาเหยาเสื่อมเสียเขาสังเกตเห็นว่าชินเหยาเหยากำลังแสดงสัญญาณว่าจะกลายเป็นแม่มดและเขาไม่สามารถปล่อยให้เธอพัฒนาไปมากกว่านี้ได้ไม่เช่นนั้นเขาจะกลายเป็นบุคคลที่น่าเศร้าภายใต้อำนาจของจอมเจ้าเล่ห์ภารกิจของฉันวันนี้เสร็จสิ้นแล้วเฮอหลานเยเว่ขยิบตาให้หลินเยเว่แล้วกล่าวว่าข้าก็อยากขอบคุณท่านมากเช่นกันท่านพี่หลินเยเว่ถ้าไม่ได้ท่านบริจาคเงินมากมายขนาดนี้ข้าคงไม่สามารถปฏิบัติภารกิจในวันนี้สำเร็จได้ในนามของเด็กๆทุกคนที่ไม่มีเงินไปโรงเรียนขอบคุณเฮ่อหลานเยเว่โค้งคำนับหลินเยเว่อย่างลึกซึ้งการกระทำนี้ทำให้หลินเยเว่ตกใจตอนแรกเขาคิดว่าเฮ่อหลานเยเว่ทำแบบนี้เพียงเพื่อความสนุกหรือเพื่อความเบื่อหน่ายแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาคิดผิดแม้ว่าเฮ่อหลานเยเว่จะมีคุณสมบัติเหมือนแม่มดแต่นิสัยของเธอก็ใจดีใจดีอย่างที่สุดไม่ก่อนที่หลินเยเว่จะได้ทันตั้งตัวเฮ่อหลานเยเว่ก็โค้งคำนับและยืนขึ้นอย่างนุ่มนวลแล้วเยเว่เป็นเด็กดีมากแน่นอนแต่เยเว่ไม่ใช่เด็กแล้วเธอเป็นผู้ใหญ่แล้วเฮ่อหลานเยเว่ทำหน้ามุ่ยและแก้ไขคำพูดของเขาโอเคโอเคเธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหลินเยเว่รีบพูดพยายามไม่ให้เหอหลานเยว่อารมณ์เสียเหอหลานเยเว่รีบถอดชุดทำงานออกเผยให้เห็นเสื้อยืดและกางเกงขาสั้นที่ดูอ่อนเยาว์ก่อนจะยื่นกล่องบริจาคให้เพื่อนร่วมชั้นที่นั่งข้างๆหลังจากพูดประโยคสั้นๆไม่กี่คำเธอก็รีบเดินตรงไปหาหลินเยเว่ดวงตากลมโตต้องมองเขาด้วยความคาดหวังเกิดอะไรขึ้นหลินเยเว่ถามด้วยความสับสนทำไมเธอถึงมายืนอยู่ตรงหน้าฉันแบบนี้ล่ะเมื่อเห็นกลุ่มของหลินเยเว่เหอหลานเยเว่ก็ทำท่าทางพูดไม่ออกหันไปมองหลินเยเว่แล้วพูดว่าพาเยว่ไปหาพี่เหยาเหยาและคนอื่นๆหน่อยอ๋อหลินเยเว่นึกขึ้นได้ทันทีแล้วพูดด้วยรอยยิ้มแห้งๆว่าเธอไปเองเถอะฉันมีธุระต้องทำเขาชี้ไปที่ชายหนุ่มที่นั่งข้างๆเฮ่อหลานเยเว่ทำปากยื่นด้วยสีหน้าเศร้าสร้อยพยักหน้าแล้วพูดอย่างเศร้าสร้อยว่าตกลงเธอเดินจากไปหันกลับไปมองหลายครั้งท่าทางน่าสงสารอย่างเหลือเชื่อหลินเยเว่ได้แต่ตั้งสติไม่มองสีหน้าน่าสงสารของเฮ่อหลานเยเว่หากมองนานกว่านี้เขาคงพาเธอไปหาชินเหยาเหยาแน่ๆอย่างไรก็ตามเธอมีโทรศัพท์เธอสามารถติดต่อชินเหยาเหยาได้โดยตรงโดยที่เขาไม่ต้องกังวลไปหาที่คุยกันเถอะหลินเยเว่หันไปหาชายหนุ่มแล้วพูดว่าคุณเป็นใครเราไม่รู้จักกันใช่ไหมคุณมีอะไรกับผมชายหนุ่มมองเข้าไปในดวงตาของหลินเยเว่แล้วถามเรื่องนี้ไม่ด่วนไปหาที่คุยกันก่อนเถอะหลินเยเว่รู้ว่าตอนนี้เขาไม่สามารถขอความเห็นจากอีกฝ่ายได้เขาจึงคว้าข้อมือของอีกฝ่ายแล้วมุ่งหน้าไปยังห้องรับรองของห้างสรรพสินค้าถึงแม้ชายหนุ่มจะไม่อยากตามหลินเยเว่ไปแต่ข้อมือของเขากลับถูกมัดไว้อย่างแน่นหนาทำให้เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินไปด้วยเขารู้สึกเลือนลางว่าหลินเยเว่คงไม่ทำร้ายเขาจึงรู้สึกโล่งใจเล็กน้อยเขาเคยคิดจะทุบตีหลินเยว่แล้ววิ่งหนีแต่ทันทีที่หลินเยเว่คว้าแขนเขาไว้ความคิดนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยทำให้เขาไม่มีทางสู้ได้เขารู้ว่าเขาไม่มีทางสู้หลินเยเว่ได้ในเมื่อเขาถูกจับตัวไปเขาก็คงเดินตามไปเหมือนหมูตายที่ไม่กลัวน้ำเดือดเมื่อมาถึงห้องรับรองหลินเยเว่สั่งชาเขียวสองแก้วและทั้งสองก็นั่งหันหน้าเข้าหากัน ผมไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายคุณผมรู้แล้วว่าคุณก็ไม่ใช่คนเลวถ้าคุณไม่หยุดบริจาคเงินสิบหยวนที่มีผมคงพาคุณไปสถานีตำรวจไปแล้วหลินเยเว่พูดอย่างตรงไปตรงมาก่อนจะปล่อยมือชายหนุ่มเขาคิดว่าชายคนนั้นคงไม่วิ่งหนีหรอกมีแต่คนที่รู้สึกผิดเท่านั้นที่จะวิ่งหนีชายหนุ่มไม่ได้วิ่งหนีแต่จ้องมองชาเขียวร้อนๆตรงหน้าอย่างว่างเปล่าก่อนจะถามขึ้นมาอย่างไม่ทันตั้งตัวว่าคุณคิดว่าผมต่ำต้อยหรือไงหลินเยเว่ส่ายหน้าแล้วพูดว่าไม่น้ำเสียงของเขาดูมั่นใจมาก